สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา ซ่อมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมมีพอมีอะไรอยู่บ้างนะครับ มันเสียบ่อยนะครับ ก็เลยซื้อมาไว้นะครับ หาซื้อได้ในลาซาด้านะครับ แต่ก่อนอื่นต้องแกะมาดูก่อนนะครับนะซื้อเบอร์ R ตรงเนี้ยซื้อเบอร์ให้มันตรง นะครับ วันนี้นะครับ ตัวนี้คือเวลาชาร์จทุกช่องใช้ได้หมดนะครับ แต่จะมีช่องหนึ่งนะครับที่ช่องแรกเลยนะครับ ไอช่องแรกเนี่ยนะครับ มันดันชาร์จได้ตั้ง 5.1 แอมป์นะครับ ทำผิดสังเกตนะครับ คอยสังเกตไว้ด้วยนะครับบางทีใช้เยอะๆมันจะเสียบ่อยนะเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะฮะ ใครมีไม่ต้องทิ้งนะครับซ่อมได้นะครับ มันแพงนะตัวหนึ่งหลายร้อยนะเกือบ800-900 บาทนะ700 กว่าบาทประมาณนี้หรือ900 บาทผมจำไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่ราคาประมาณนี้นะครับผมจะชาร์จให้ดูนะครับ ชาร์จให้ดูนะครับ ซึ่ง กระแสมันเข้าผิดปกตินะครับในเวลาเราชาร์จนะครับผมจะเสียบสายชาร์จนะครับ นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราดูนะครับ เห็นไหมว่า เวลามันชาร์จเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าให้เห็นกันเห็นไหมนะครับ ต้องอันนี้นิดนึงนะครับ นี่ต้องให้เห็นประมาณนี้ไหม ตรงๆมันจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสภาพดูสิ นะครับ เนี่ย ให้มันมืดๆหน่อยนะครับนะฮะ อาจจะเห็นกันนะประมาณนี้เห็นไหมเห็นงี้ถึงจะเห็นนะฮะ มันสะท้อนแสงนะครับ ช่องนี้มันจะชาร์จได้5โวลต์แล้วก็ 5.1 แอมป์เห็นไหมครับ ช่องนี้นะครับที่มันเสียนะครับส่วนช่องนี้นะครับ มันจะชาร์จตาม step ของมันก็คือจะได้ประมาณ 1.9 หรือ 2 แอมป์เห็นไหมช่องที่2นี่นะครับเอียงไฟไปไม่ได้นะมันเดี๋ยวมันจะไม่เห็นนะครับ เห็นเนาะนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวเอาไฟลบนิดนึงจะได้เห็นนะฮะเห็นไหม ตรงล่างตรงมองไม่เห็นนะครับเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยจะมองเห็นใช่ไหมฮะ ชาร์จได้5โวลต์นะครับ5โวลต์นะฮะ5โวลต์แล้วก็ประมาณสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมโฟกัสภาพก่อน นะครับ มืดนิดนึงนะครับไฟเป็นยังไง นะครับ ตัวแสงไฟจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ย มันจะชาร์จได้ประมาณ5โวลต์5โวลต์ 1.8 แอมป์หรือไม่เกิน2แอมป์ถ้าเราเสียบช่องนี้ปุ๊บเนี่ยสังเกตได้ว่า ผมมันขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยขึ้นตั้ง 5.1 แอมป์ เห็นไหมฮะเนี่ยมันขึ้นตั้ง 5.1 แอมป์ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย เข้าเยอะมากเลยนะครับ แสงมาแล้วเข้าเยอะมากเลยเห็นไหมฮะพอเสียบช่องนี้ปุ๊บช่องนี้ ช่องนี้ช่องปกตินะครับ ช่องปกติ นะ ก็จะได้ประมาณนี้ประมาณ1นะครับ 1.8 นะ 1.8 นะครับเดี๋ยวให้ดูตรงๆเห็นไหมเนี่ย R ให้เห็นอย่างนี้ นี่นะฮะ 1.8 1.7 นะครับ นะพอเราเสียบไปช่องนี้ เสียบไปช่องนี้ปุ๊บนี่ มันขึ้นตั้ง 5.1 นะเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องดูนะครับแกะดูว่า ไอ้ตัวเนี้ยเสียหรือเปล่าลองมาวัดดูนะครับไปนะครับโอเค ไปวัดดูกันนะครับเดี๋ยวใช้แสงไฟนิดหนึ่งครับ ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะฮะระวังนะครับ พวกนี้ ถอดให้ออกให้หมดแล้วก็ เอาตัวนี้งัดเลยเนี่ยงัดเข้าคอร์ดเลย นะฮะ <coughs> หาอะไรงัดดีๆนะครับ ตัวนี้ผมเคยงัดบ้างแล้วแหละนี่นะฮะ งัดขึ้นมามันจะมีกระดาษนะครับกระดาษแผ่นนี้ นะครับ ไอ้เจ้ากระดาษแผ่นนี้นะครับมันจะติดอยู่ที่ตรงนี้ นะติดอยู่คอมนี้อยู่นะป้องกันไม่ให้ซิงค์ ตัวเนี้ยชนกับ แผง PVC นะฮะแผงบอร์ดแผงตรงเนี้ย นะกันไม่ให้ซิงค์มันชนนะครับพอเราก็ดึงมันถอดออกมาบางทีมันก็หลุดออกมาเลยแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับดึงออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อตออกนะฮะขันน็อตอยู่ตรงนี้ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า นะครับเนี่ยขันน็อตออกเลยตรงนี้นะ น็อตอยู่ตรงนี้ ถ้ามันเสียเยอะๆก็ไม่ต้องทิ้งครับมันแพงครับ พวก ตัวไม่กี่บาทครับสั่งในลาซาด้าก็ได้นะครับลาซาด้าก็มีขายนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ ตัวนี้มันเสียหลายรอบแล้ว นะครับเปลี่ยนช่องนี้ช่องนู้นช่องนี้ก็เสียนะครับใช้ประมาณสักพักหนึ่งครับผมมากจะ ใช้งานหนักๆฮะ อย่าทิ้งนะครับพวกนี้อย่าทิ้ง ซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับ ของมันซ่อมได้ซ่อมไปก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยๆยกออกมานะครับ มันจะยกยากนิดหนึ่งนะครับ ต้องแหกหน้าตรงนี้หน่อยเดี๋ยวก่อนนะ เอานี้ออกนะครับแหกหน้าตรงนี้นิดหนึ่ง แหกหน้าออกนะครับเนี่ยแหกหน้าออกไปทางนี้นะครับ ซ่อมได้แล้วก็ซ่อมใช้ไปนะครับ แหกยกหน้าขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แพงกันตัวเนี้ยนะครับนะครับ เนี่ยมันจะมี R ตรงนี้นะครับมันเขียนไว้เลยเห็นไหม ตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นะฮะเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ R ชื่อ R อยู่ตรงนี้ นะฮะเนี่ย R จะอยู่เป็นแถวเลยเห็นไหมครับเนี่ย1 2 3 4ก็คือ1 2 3 4แล้วก็จะมีฝั่งนี้ก็จะมีนะฮะ1นะฮะเรียงไปเลยนะฮะ1 2 3 4เข้าไปข้างในนู่นเลยนะฮะเนี่ย1 2 3 4เข้าไปข้างในครับตอนนี้มันคือเสียตัวนี้ตัวเดียวเดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับ ว่ามันเวลามันเสียเราจะวัดยังไงนะครับว่ามันเสียไหมเดี๋ยวผมจะลองวัดดูก่อน อันนี้ผมซื้อมาเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ วัดดูก่อน ว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็วัด ผมจะวัดเข้าตรงนี้เลยตัวนี้ ได้กี่โอห์ม 0.8 นะครับ 0.7 นะครับ ตัวนี้มันจะได้ประมาณ 0.4 นะครับ ตัวนี้ก็ได้ 0.4 มั้งประมาณนี้ 0.4 เหมือนกันนะครับตัวที่ไม่เสียนะ บางทีเราวัดตรงนี้ขึ้นเยอะด้วยนะครับขึ้นเป็น100โอห์มก็มีนะครับ100กว่าโอห์มก็มีนะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับตัวพวกนี้ขึ้นเท่าไหร่ดูนี่ตัวที่ไม่เสียเห็นไหม นะขึ้นประมาณ 0.4 นะครับเห็นไหมตัวนี้เสียนะครับ ตัวนี้เสียขึ้น ค่าเยอะ นิดนึงนะครับไม่นิดนะแบบนี้ถือว่าเยอะนะครับ นะฮะอย่างนี้ บางตัวนี่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งเลยฮะ100โอห์มนะครับ80โอห์มอะไรประมาณนี้ก็เสียแน่นอนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ วิธีเปลี่ยนผมก็จะใช้หัวแรง2ตัวนะครับเดี๋ยวเอาฟักใส่นิดหนึ่งนะ ฟักใส่ ไม่มีฟักก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะใช้หัวแรง2ตัวขนาบข้างสองข้างครับ ปุ๊บนี่ยกออกเลยนะครับนี่ ยกออกอย่างนี้ แล้วเราก็เอา R มาใส่ R เนี่ยผมมี2เบอร์เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็น100โอห์มนะครับ เนี่ยผมจะซื้อเอาไว้บางรุ่นก็ R เนี่ยบางรุ่นจะเป็นเบอร์100นะครับเนี่ย R 100ผมจะซื้อไว้นะครับ อันนี้ก็ ซื้อไว้แล้วนะครับเดี๋ยว เราแกะออกมาก่อนนะครับ เสียบ่อยเนี่ยไอเบอร์เนี่ยใช้เยอะเบอร์เนี่ยเบอร์ไอ R050 เนี่ยนะครับ R 50โอห์มนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ เอาใส่เข้าไปนะครับ หาแหนบมาจับก่อนนะฮะ ไม่ต้องทิ้งเสียก็ เก็บมาซ่อมเอานะครับใส่ไม่มีหัวไม่มีฟังนะครับไม่มีบวกลบนะครับพวกนี้ใส่ยังไงก็ได้นะครับ R ไม่มี R ไม่มีบวกลบนะครับแล้วก็ เดี๋ยวใช้ไอ้ลวดนี่ใส่เข้าไปนะครับ ลองหาตาม Lazada มีขายครับ พิมพ์คำว่า R5055 เอ้ย050นะครับ เชื่อมกันเนี่ย แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับใครมีเสียก็ลองเอามาเก็บมาซ่อมดูนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูใหม่มันได้เท่าไหร่ทีนี้นะครับ นะมันเยอะจังเพราะมันร้อนอยู่แป๊บนะฮะ แป๊บมันร้อนอยู่ บอร์ดยังร้อนอยู่แป๊บนะให้มันอุ่นๆก่อนให้มันหายเย็นก่อน เนี่ยมาละ 0.4 เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราลองไปลองกันจะเพิ่งประกอบนะครับลองก่อนนะครับ ลองก่อนก็ อันนี้บางตัวมันขึ้นเป็นร้อยเลยนะครับบางตัวขึ้นเป็นร้อยเลยไม่ได้ขึ้นแค่นี้นะครับ แค่เพียงนิดเดียวนะครับพวกนี้มันก็ไปเยอะแล้วครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราเสียบช่องนี้มันจะหายไหมนะครับลองไปดูกันนะครับ มันเสียบ่อยตัวเนี้ยคือยิ่งถ้าร้านมือถือด้วยจะยิ่งเสียบ่อยเพราะว่าเราใช้กันเยอะไง เราเสียบคือบางเราเสียบกันทั้งวันทั้งบางร้านเสียบทั้งวันเลยนะครับประมาณปีเดียวก็ไปแล้วครับเผลอๆก็ไม่ถึงของผมนี่ไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวก็ ผมลองนิดนึงนะครับมันจะเข้าไหม อ้าวหายแล้วครับนะฮะหายแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมเอาส่องลงให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ อ้าวมันหยิบไม่ได้นะครับมันมีไฟอยู่นะครับ เนี่ยหายแล้วเห็นไหมครับเดี๋ยวผมส่องหน้าตรงให้ดูเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยหายแล้วนะครับ เป็น เหมือนเดิมแล้วนะครับเนี่ยวิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับไปหาซื้อตัวไม่กี่บาทแถวหนึ่งประมาณ20 บาทนะครับ ลองไปหาซื้อกันนะครับจะได้ไม่ต้องไปโยนทิ้งนะครับของผมนี่เสียมา เกือบทุกช่องแล้วนะครับ ก็เลยรู้นะครับ ก็เลย เปลี่ยนซื้อมาไว้นะครับเวลามันเสียทีผมก็ เปลี่ยนทีหนึ่งนะครับเสียทีก็เปลี่ยนทีหนึ่งนะครับ ก็เลยเจอบ่อยปัญหานี้นะครับแต่ที่เหลือเราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะ ต้องถอดปลั๊กนะพวกเราบางทีเราทำมือถือเราเคยชินกับไฟ DC นะครับระวังนะเดี๋ยวไปพลาดไปโดนอะไรมันช็อตหรือว่ามันจะช็อตเราก็ได้นะครับ นะเพราะมันเป็นไฟ220แล้วแปลงจากหม้อแปลงลูกนี้มานะครับ ข้างล่างจะมีชุดแปลง นะบานเลยนะครับ นี่ก็หน้าจอก็จะเลอะนิดนึงก็เช็ดเอานะครับ เอากระดาษเช็ดเอานะครับ มันจะเป็นรอยนิ้วมือ แต่จริงๆเราใช้เองไม่จำเป็นแล้วครับ หรือใครเสียจะส่งมาซ่อมก็ได้นะครับ หรือร้านแถวบ้านก็ได้นะครับ เช็ด LCD มันนิดนึงนะครับ มีรอยนิ้วมือก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมก็ ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ลองดูกันครับ ถ้าเสียกันเยอะๆบางทีก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เสียบ่อยๆนะครับ เจอปีละตัวก็ไม่ไหวแล้วพวกเนี้ยนะครับ เพราะเราใช้งานหนักไง เราใช้งานเยอะขันน็อตเก็บที่เดิม มันก็ใช้ได้อีกนานนะครับถ้าเรารู้จัก ดูแลบำรุงรักษานะครับ แล้วก็ เปลี่ยนอุปกรณ์มันเป็นนะครับ มี รู้จุดเสียมันนะครับ ก็ ผมว่ามันก็จะ ช่วยให้เราประหยัดตังค์ไปเยอะนะครับนี่ถ้าผมไปซื้อใหม่ก็ตัวหนึ่งก็ต้องมี น่าจะ700นะครับหรือ800 บาทนี่แหละไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ไฟมันมืดไปหน่อยนะครับ ผมถ่ายกลางคืนนี้ หรือซื้อตามร้านอะไรอิเล็กทรอนิกส์ก็มีขาย ซื้อสัก10 เม็ดนะครับ อย่าลืมใส่กระดาษแผ่นนี้ด้วยนะมันจะกลับกันไม่ให้ ไอ้แผงตัวเนี้ยนะครับเนี่ยเข้ามาชนกันครับไอ้เหล็กซิงค์ตัวนี้นะครับมันจะชนกับไอ้ตัวนี้นะใส่เข้าไปแล้วก็ต้องใส่ให้สุดด้วยนะครับ ก็ง้างมันนิดนึงนะครับตรงนี้ใส่กันช็อตไว้นะครับ ใส่ให้สุดข้างล่างเลยนะใส่ให้สุดมาข้างล่างเลยเนี่ย แล้วก็พับเข้ามาอย่างนี้ อันนี้ก็ปิดได้เหมือนเดิม นะครับ ไวเลสชาร์จนะครับอุปกรณ์ไวเลสชาร์จ เดี๋ยวก่อนนะ ปิดเข้าไป มันไม่ลง แป๊บนะติดอะไร กระดาษนะ เอาไว้หน้าลงก่อนนะ เข้าแล้วครับ ลงไหมไม่ลง แป๊บแผงลงสนิทแล้วนี่ ลงนะครับ กดให้มันตรงล็อกนะครับ แต่ทำไมมันไม่ล็อกให้ผม อ่ะ ลงแล้วอ้าว ไม่ลงอีก อ้าวทำไมไม่ลง อ่ะเอาเท่านี้ก่อนนะครับเนี่ยก็ ประมาณนี้นะครับนี่มันติดกระดาษมั้งกระดาษไอ้แผ่นนี้แหละเดี๋ยวกระดาษแผ่นนี้ เงยไปข้างหลังเลยดิ ลงไปทางนี้ จะได้ไอ้นี่ ใช่แล้ว ลงแล้วครับ ติดกระดาษ มาเสียบชาร์จกันดูนะครับ ลองไปทำกันดูครับ ถ้าเจอนะอย่าเพิ่งทิ้ง เพราะว่าของผมรอบที่แล้วตัวนี้เสีย 3-4 ช่องเลยครับ มันชาร์จหลายหลายหลายเครื่องครับเราไอ้เทสชาร์จเนี่ยพวกช่างซ่อมมือถือจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย ก็ เห็นไหมใช้ได้แล้วเห็นไหมขึ้นแล้ว นะครับก็เนี่ยประมาณนี้แหละครับ นะก็ใครมีที่เสียๆก็ลองแงะออกมาดูครับแล้วก็ซื้อนะครับเนี่ยจะซื้อมาเป็นแถวอย่างเงี้ยเลยนะครับอย่างนี้ นะครับผมซื้อเก็บเอาไว้นะครับ แถวประมาณ10 เมตรนะครับ10 ตัวนะครับก็ใช้ได้อีกนานนะครับแล้วก็อันนี้ก็ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ก็โอเคนะครับประมาณนี้นะครับก็ลองไปดูนะใครเสียอยู่ลองแงะมาดูลองมาซ่อมดูโอเคนะครับ สวัสดีครับ